สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ พระเจ้าให้จัดเตรียมคนขึ้นสวรรค์ค่ะ สิบนิ้วประนมบังคมยอบายทางยิ่งทางชายที่เมตตาแม่เพนนาเอ้ยวันนี้วันพุธข้อบริสุทธิ์ทุกคนพระวิญญาณเต็มล้นและทุกคนบายใจได้ไปวันไปวันนาเอ้ยหวาแม่เอ้ยได้ไปวันไปวันนาเอ้ยไปวันทุกคนนะทำตามพระองค์ทรงนำนะ อย่าทำตามเนื้อหนังอย่าทำตามมนุษย์ อย่าทำตามโลกนี้วุ่นวายนะคะ ทำตามพระเจ้าทรงนำ อธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยา ในสดุดีร้อยหกข้อสามความสุขมีแก่บรรดาผู้ที่รักษาความยุติธรรมผู้ที่ทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอฉะนั้นเรามาทำสิ่งที่ถูกต้อง ตามพระองค์ทรงนำทุกคนนะคะอธิษฐานค่ะ Our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive us our debt, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์หลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกัน และขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายล้มลงเมื่อถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายและขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพันธกิจจะได้ไม่ล่มผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะและขอพระเจ้าทรงอภัยบาปให้ลูกทุกคนด้วยเถิดพวกเราจะไม่ทำบาปอีกต่อไปเพราะให้พระองค์ทรงนำทุกวิถีทางเดินในแต่ละวันโอ้พระบิดา ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระองค์ทรง ส่งพระพรจากสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรพระคำนำสุขนี้ทั่วโลกเพื่อเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจ ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ลูกเจ้าเอลูกวิเชียรลูกอภิญญาลูกๆทุกคนที่แชร์พระพรนี้ โอ้พระบิดาขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าข้าขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงค่ะ Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไข้ให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า ด้วยฤทธิ์เดชพระเยซูผู้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนชีวิตทุกคนบนโลกนี้ เป ปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนใจใหม่ให้เป็นคนดี เปลี่ยนโลกนี้ให้ เหมือนสวรรค์อันมั่นคง ใจชั่วใจเมาใจบ้าพระองค์ทรงมาเปลี่ยนใจให้หมด ใจที่เคยพูดคดแต่ที่เคยคดเปลี่ยนหมดทั้งเพ ใจที่เคยเกเรเปลี่ยนให้เปให้เป็นคนดีที่ใช้การได้ถ้าแม่เออที่ใช้การได้ ให้ใช้การได้ทุกคนนะคะ ไม่มีรักใดๆที่ยิ่งใหญ่กว่าใครในโลกนี้เท่าพระองค์ที่ทรงพลีชีวิตเพื่อไถ่บาปเรา ให้ทุกคนเชื่อฟังทั้งถ่อมใจองค์ตามไปให้สุดใจในชนทุกเผ่า ไม่มีใครรักจริงที่ยอมตายแทนเราจงรับเอาความรักแท้จากพระเยซู ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า กาลาติยาสียฟาราติยาสีเรเซ ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกาพาสุขสั้นโยนไปนั่นแหละให้หมดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียง ลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองน้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง ไม่ทำชั่วทำแต่ความดีตามพระองค์ทรงนำพระเจ้าคุ้มครองทุกท่านไม่เย่อหยิ่งอวดตัวอวดรู้อวดรวยอวดตนอวดว่าเก่งไม่ได้พี่น้องพระเจ้าเก่งที่สุดในโลกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน อ่าข่าววันนี้เขมรเขาบอกว่าให้หยุดยิงใช่ไหม มันยังยิงอีกอะพี่น้องนะทำปรือเดียเรามาอธิษฐานคุกเข่าขอพระเจ้าด้วยแล้วก็มันทำผีทำไรใส่คนไทยใช่ไหมเดี๋ยวให้คนไทยเจ็บให้คนไทยล้มตายเต็มไปหมดมันทำผีเข้ากันโอ้เต็มไปหมด ไม่เป็นเห็นในคลิปอะนะ แต่ไม่เป็นวางมือในนามพระเยซู <laughs> ไม่เป็นก็แอบวางมือในนามพระเยซูวันนี้นะ แล้วก็วางมืออธิษฐานภาษาพระวิญญาณพี่น้องอธิษฐานภาษาพระวิญญาณสู้กับเขมรตอนเนี้ยเพราะสู้ทางเห็นไหมพระเจ้าบอกแล้วในเอเฟซัสนั้นเราไม่ได้สู้ทางเลือดแต่สู้ทางเนี่ยวิญญาณเห็นไหม วิญญาณมามืดดำถนนทึนให้เข้ามาในไทยให้ไทยแพ้ว่าอืมไทยไม่แพ้หรอกเพราะพระเจ้าอยู่ข้างไทย เพราะถ้าคนไทยยุติธรรมเที่ยงธรรมทำตามพระคัมภีร์ทำตามพระองค์ทรงนำทำแต่ความดีนะไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามที่เขาทำแต่ความดีชนะพี่น้อง คนดีผีคุม คนชั่วพินาศคนดีผีคุมหมายถึงเขาขาดคำพูดของเขาวะนะแต่นี้คนดีพระเจ้าคุมของเราอะ แต่ก็คำพูดของทางโลกว่าคนดีผีคุมใช่ไหมอ่าแต่ทางพระเจ้าว่าคนดีพระเจ้าคุ้มครอง คนชอบธรรมพระเจ้าคุ้มครอง นะอาเมนฮาเลลูยาในนามพระเยซูให้ชนะพี่น้องต้องอธิษฐานกัน พระคำ ในวันนี้ยอห์นบทที่แปดข้อห้าสิบเอ็ด on uh, assuredly assuredly แปลว่าเป็นแน่นะ หรือบอกความจริงนะ I say to you พระเจ้านะเราบอกความจริงแก่ท่านว่า if anyone keep my word เห็นไหมถ้าผู้ใดเนี่ยรักษาประพฤติตามคำของเรานะคำของพระเจ้านะ he shall never see death เห็นไหมจะไม่มีวันตายจะไม่พบประสบความตายเลยเห็นไหมปรบมือถวายแก่พระเจ้าฉะนั้นไม่เป็นต้องปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าไงปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้าปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าปฏิบัติตามคำสั่งของพระเจ้า ถึงเราจะไม่รู้จักตายพี่น้องปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้คนที่ปฏิบัติตามพระคำพระเจ้านั่นแหละปฏิบัติไปเถอะพี่น้องถ้าผู้ใดประพฤติตามพระคำของพระองค์มีซื่อตรงมั่นคงไม่พบความตายเลยเอ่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 ยอาเมนฮาเลลูยานั่นแหละ ต่อไปยอห์นบทที่สามข้อสิบห้า that whoever believes in him should not perish เห็นไหมถ้าใครเนี่ยวางใจในพระองค์นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศใช่ไหมอ่า but have an eternal life เห็นไหม eternal life eternal life แปลว่าชีวิตนิรันดร์จะมีชีวิตนิรันดร์ไม่ประสบความตายเลยหรือไม่พินาศเลย perish don't perish ไม่พินาศ ฉะนั้นเราไม่อยากพินาศเราก็มีชีวิตนิรันดร์เราต้องเชื่อวางใจในพระเจ้าตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หันจากบาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตามพระคัมภีร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำตามการทรงนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละพี่น้องก็จะได้ชีวิตนิรันดร์และไม่ perish ไม่พินาศ ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ทุกคนวางใจในพระเจ้านะ จะมีชีวิตนิรันดร์แค่นั้นเองจำง่ายๆ แล้วไปบอกเพื่อนต่อได้นะต่อไปมัทธิวบทที่ยี่สิบห้าข้อสี่สิบหก and these will go away into everlasting punishment but the righteous into eternal life เห็นไหม eternal life วันนี้ชีวิตนิรันดร์ไป เพราะพวกเขาเหล่านี้ต้องออกไปรับโทษคนที่ไม่ปฏิบัติตามไม่เชื่อฟังดื้อเหมือนกับเหม็นพวกเนี้ยนะ อยู่เป็นนิจเห็นไหมต้องออกไปรับโทษเป็นนิจแต่ผู้ชอบธรรมจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์พวกเรานี่เข้าสู่ชีวิตนิรันดร์เพราะว่าเราเชื่อฟังและทำตามบทบัญญัติของพระเจ้าพระบัญชาของพระเจ้าพระคำของพระเจ้า สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อเราอ่านแล้วซึ้งเข้าไปในหัวใจแล้วปฏิบัติตามทุกวันทุกวินาทีจะอยู่ในโอวาทของพระองค์นั่นแหละจะไม่พินาศ หากไม่เชื่อพวกกบฏต่อพระเจ้า พวกผิดศีลธรรม รับโทษนิรันดร์ผู้ที่ชอบธรรมสู่ชีวิตนิรันดร์เนี่ยต่างกันพี่น้องเราจะเอาทางไหนอะ เราจะเอาทางชีวิตนิรันดร์หรือเอาทางดับนิรันดร์นะ <laughs> ตายตายนิรันดร์ตายอยู่ในบึงไฟนิรันดร์เนี่ยพวกเขมรเนี่ยตายอยู่ในบึงไฟนิรันดร์เพราะเขาไม่ปฏิบัติตามเขาบอกหยุดรบไปนะหยุดไทยหยุดแล้วแต่เขมรยังปังปังปังไทยก็ต้องต่อต่อสู้ตอบแลพี่น้องถ้าให้เพื่อนยิงข้างเดียวก็โดนเลยใช่ไหมเออ ไอ้โหบน่าสงสารจริงไงต่อไปกันดารวิถีสิบสี่ข้อสิบเอ็ด Finally Yahweh said to Moses เห็นไหมพระยาเวพูดตรัสกับโมเสส How long will these people uh, treat me without respect เห็นไหมประชาชนนั้นเมื่อไหร่นานเท่าไหร่นะเขาจะไม่ยอมเชื่อฟังอีกนานเท่าไหร่เห็นไหม บางคนไม่เชื่อเลยพระเจ้าบอกอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้อย่าทำทำชั่วอย่าทำ อย่ารบกันเลยอย่าฆ่ากันเลยไหนๆก็ทุกคนเป็นพระฉายของพระเจ้าเพนี่ทั้งโลกนี้ แต่เขาไม่รู้สึกสำนึก And how long will they not put faith in me นะไม่เชื่อพระองค์เลยเมื่อไหร่นานเท่าไหร่ for on the sign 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 แปลว่าหมายสำคัญนะ that I perform in among them เห็นไหม ไม่ยอมเชื่อฟังอีกนานเท่าไรพวกเขาไม่ยอมเชื่อถือเราอีกนานเท่าใดทั้งทั้งที่เราทำอัศจรรย์หรือหมายสำคัญนานับประการในหมู่พวกเขาพระเจ้าทำอัศจรรย์เห็นไหมแยกดิน แยกน้ำมันให้เดินได้เห็นไหม ทำน้ำขมให้เป็นน้ำดีกินได้เห็นไหม พระเจ้าทรงให้น้ำซัดไอ้ฝ่ายกองทัพฟาโรห์ตายเกลี้ยงเห็นไหมพระเจ้าทำอัศจรรย์เยอะแยะ แต่ประชาชนยังดื้อยังบ่นยังว่ายังกบฏต่อพระเจ้าไปนับถือพระอื่นปะเนี้ยพระเจ้าก็น้อยใจเลยพี่น้องนึกออกไหมเหมือนเราเหมือนกันเราบอกปะเนี้ยมาถ้ามาหาพระเจ้าถ้าขายที่ดินได้สามล้านแล้วมาหาพระเจ้านู่นไปหายเลย ไปสามปียังไม่ยังไม่มาทีพี่น้องหวัดดี แต่บางคนซื่อตรงนะเหมือนไม่เป็นนี่พอรับปุ๊บพอพระเจ้าสัมผัสปุ๊บพอพระเจ้าให้น้ำตาไหลปุ๊บพระวิญญาณสวมทับข้า ร้องซื้อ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 เป็นสิบชั่วโมงแล้วนั่นแหละไม่เป็นเปลี่ยนใจเลยมาหาพระเจ้าตลอดเลยตลอดวันตลอดคืนอ่านพระคัมภีร์หนุกอ่านคุยกับพระเจ้าหนุกทุกเวลาเลยร้องเพลงพระเจ้ากวาดกวาดบ้านก็ร้องเพลงพระเจ้าถางป่าก็ร้องเพลงพระเจ้า พับนั่งพับถุงก็นึกถึงพระเจ้าตลอดเวลาพับถุงถุงที่เกะกะนั้นพี่น้องเป็นกระสอบกระสอบเอามานั่งพับพับพับใส่ถังไว้ปิดฝาให้เรียบร้อยไม่งั้น เวลาใช้จะได้ใช้ง่ายเวลาใครมา เอาของก็ใส่ให้เขาไปง่ายนั้นบางทีเราตักแกงให้เขาเอาใส่ถุงใส่ไปง่ายนั่นหยิบก็ง่ายหายก็รู้ดูก็งามตานั่นเองนะต้องทำมันทำเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนี่ยต้องหมั่นกวาดหมั่นถูหมั่นเช็ดให้สะอาดเพราะเป็นบ้านสวรรค์ บ้านสวรรค์ต้องสะอาดพี่น้องอยากย้ายต้องกวาดเดือนละครั้งมุ้งนี่ต้องซักอาทิตย์ละครั้ง มุ้งผ้าห่มผ้าปูนี่อาทิตย์ละครั้งหรืออย่างน้อยสองอาทิตย์ครั้งก็ยังดี บางคนพี่น้องที่แม่เป็นไปเยี่ยมปีหนึ่งยังไม่ซักทีมุ้งนี่ดำเขลอะหนาพันนี้เลยโอ้โหน่าสงสาร คือต้องให้สุขภาพดีพี่น้องให้สะอาดบ้านไหนสะอาดเข้าไปหอมฉุยเลย บ้านไหนสกปรกเข้าไปเหม็นคลุ้งเลยไม่เป็นไม่อยากเข้าไปแต่ต้องไปบางทีต้องไปวางมือให้ทนหน่อย <laughs> อดทนหน่อยแล้วก็บอกก็บอกว่าเออมุ้งช่วยซักถ้าซักไม่ได้เดี๋ยวมาช่วยซักเห็นไหมบางบ้านนี่ไม่เป็นเอาเมื่อก่อนนี้ช่วยช่วยขนมาซักให้ น่าสงสารเหมือนกันพี่น้องนั่นแหละพี่น้องต้องรักษาสุขภาพอนามัยของเราด้วยนะ เรียนพระคัมภีร์แล้วต้องสะอาดทั้งกายวาจาใจนะคะ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าประชาชนล้วนไม่เชื่อฟังพระเจ้าหลายคนและพระองค์ทรงทำมหัศจรรย์มากมายเขาก็ยังไม่เชื่อใจยังแข็งเป็นหินยังเย่อหยิ่งอีกพระเจ้าเลยให้เกิดภัยพิบัติไงเหมือนตอนนี้พี่น้องอุทกภัยวาตภัยโจรภัยอัคคีภัยแผ่นดินไหวและภัยสงครามเห็นไหมตอนนี้ขนาดเนียนเลยตอนนี้เพราะเหตุของการไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ย ฉะนั้นต้องเชื่อฟังไม่ว่าเขมรหรือไทยไม่ว่าอิหร่านหรืออิสราเอลต้องเชื่อฟัง แล้วพระเจ้าจะไม่พิโรธนี่ไม่เชื่อนะไม่เชื่อ อ่าลูกวิเชียรก็ถามเหมือนกันแม่ ทำไมอิสราเอลเป็นลูกพระเจ้าทำไมเขาเขาต้องตายอะแม่เอ้าเขาไม่เชื่อฟังไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า นะในการสู้รบก็ต้องมีแพ้มีชนะแต่พระเจ้าทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างให้เหมือนดาวิดนะพี่น้องอธิษฐานทั้งกลางวันกลางคืนหรือให้เหมือนกับดาเนียลนะอธิษฐานแอบอธิษฐานเขาไม่อธิษฐานไปแอบหลบมุมอธิษฐานเขาไม่ให้อธิษฐานเขาจะฆ่าใช่ไหมแอบหลบมุมอธิษฐานพันเนี้ย จงให้จริงเหมือนกับ ศิลานั้นอธิษฐานจนคุกสั่นสะเทือนเปาโลศิลานั้นนั่นต้องอธิษฐานให้จริงแบบนั้นผมไม่เป็นอธิษฐาน อธิษฐานตลอดทุกลมหายใจนี่มีพระเจ้าตลอดนั่นเองนะพระบิดาพอนั้นปุ๊บพระบิดาช่วยลูกพระบิดาช่วยลูกแล้วอธิษฐานขอ ขอให้พี่น้องทุกคนวันนี้ไม่เป็นจดอีกเป็น เก้าสิบคนได้นะนั่งจดจดจดรายชื่อ นะจดรายชื่อใหม่นั่นเองเพิ่ม จากปกติก็อธิษฐานให้อยู่แล้วแหละในรายการนะแต่นี่เพิ่มอีกเก้าสิบคนได้นะต้องอธิษฐานเรื่อยๆพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าวันนี้เพลงที่พระเจ้าให้นะทุกคนให้เร่งกลับใจเชื่อมั่นในพระองค์มั่นคงภักดีภัยร้ายใดไม่มาราวีทุกชีวีจะอยู่รอดปลอดภัยหากผู้ใดยังไม่เชื่อพระเจ้าทุกค่ำเช้าต้องรีบกลับใจมาหาพระองค์ทรงยิ่งใหญ่รีบกลับใจก่อนหมดเวลาภัยพิบัติจะพัดมาแล้วตั้งจิตแนวมาหาพระบิดาขอพระพรลงมาจากฟ้าทุกชีวาจะอยู่รอดปลอดภัยเนี่ยเหมือนประกาศข่าวประเสริฐนั่นแหละ ให้ทุกชีวิตเร่งมาหาพระเจ้าพระบิดาทุกชีวาจะอยู่รอดปลอดภัยพระเจ้าให้แต่งนะต่อไปพระเจ้าให้แต่งอีกตอนตีสี่กว่าพี่น้องพระเจ้าอาจจะมาในวันนี้ เป็นวันดีวันที่เราได้หมดทุกภัย ความกังวลทุกคนได้หายไป จะไม่มีทุกภัยมีแต่สุขที่ถาวร เมื่อเวลาข้าได้เห็นพระคริสต์เจ้า กายเปื่อยเน่ากลับกลายเป็นทิพย์อัปสร เป็นกายใหม่ของชาวสวรรค์นันทาวร พระองค์ทรงสอนร่างกายนี้ไม่รู้จักตาย พระองค์ทรงสอนร่างกายนี้ไม่รู้จักตายเพลงนี้ไม่เป็นชอบหลาแล้วนะ พระเจ้าอาจจะมาในวันนี้ก็ได้พระเยซูอาจจะกลับมาในวันนี้ก็ได้เป็นวันดีที่วันที่เราหมดทุกภัยเพราะเรารอพระองค์ใช่ไหมรอด้วยใจจดจ่อรอด้วยการทำดีไม่มีที่ติพี่น้อง รอพระเจ้าที่หน้าประตูทุกวันเมื่อไหร่เสด็จพระบิดาจะมามารับลูกไปนะแต่เราต้องบริสุทธิ์นะพี่น้องกายวาจาใจต้องบริสุทธิ์ถึงได้พบพระเจ้า ความกังวลทุกคนได้หายไปเห็นไหมไม่มีกังวลใดอีกแล้วเมื่อพระเจ้ามารับเรา จะไม่มีทุกข์ภัย จะเป็นสุขที่ถาวรสุขนิรันดร์แล้วนะ เมื่อเวลาข้าได้เห็นพระคริสต์เจ้าเมื่อได้เห็นพระเจ้ามารับเรานั่นเองน้ำตาไหลทุกคนนะพี่น้อง กายเปื่อยเน่ากลับกลายเป็นทิพย์อัปสรหมายถึงคนที่ร่างกายเปื่อยเน่าอยู่ในดินก็กลายเป็น กายทิพย์ คนที่ทำความดีหน้า ฟื้นขึ้นมาหมดกลายเป็นทิพย์อัปสรหมด เป็นกายใหม่เป็นชาวสวรรค์นั้นถาวรเห็นไหมถาวรนิรันดร์เลยทีเนี้ยได้ชีวิตนิรันดร์เหมือนที่พระองค์ตรัสไว้ใครวางใจในพระบุตรรับชีวิตนิรันดร์ไม่พิริตไม่พินาศพระองค์ทรงสอนร่างกายนี้ไม่รู้จักตายเห็นไหมร่างกายของเราไม่รู้จักตายฟื้นขึ้นมาใหม่อีกเป็นชีวิตนิรันดร์เห็นไหมปรบมือถวายแก่พระเจ้าพระองค์ทรงสอน แล้วเพลงจะออกมาเองจากใจนั่นเองเพลงจะออกมาจากใจไม่ต้องเปิดอะไรเลยอยู่ๆก็พระเจ้าชักมือให้เขียนนะคะ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามโทษลาภเพราะทุกชีวิตที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้ว ใครทำชั่วเนี่ยร้องอย่างเงี้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจะไม่ช่วยอีกแล้วช่วยไม่ได้ครับตอนมีชีวิตอยู่เร่งหาพระเจ้าแล้วให้พระเจ้าช่วยได้องค์เดียวเท่านั้นพระอื่นช่วยไม่ได้ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระอื่นช่วยไม่ได้เลยพระอื่นมีแต่อัฐิแต่พระเจ้าทรงพระชนอยู่ดึงขึ้นจากขุมนรกได้ทุกเมื่อนะแต่เราให้มาหาพระเจ้าช่วงนี้รับเชื่อค่ะพูดตามดังๆเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจด้วยชีวิตลูกถูกผิดบาปมานานผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยแต่เจ้าข้าพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ชุบชีพใหม่ปลดบาปและคำสาปแช่งปลดพันธนาการผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์หยุดบาปเวรกรรมทำแต่สิ่งดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรมให้พ้นบาปและคำสาปแช่งให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไปขอพระองค์ทรงอวยพรชัยลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อขอบพระคุณพระเจ้ากราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าและปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมด เลิกชั่วมิจฉาชีพให้รีบกลับใจมาหาพระเจ้ายังทันเวลาอยู่ตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนใครที่รับเชื่อเสร็จแล้วไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านนะไปหาศิษยาภิบาล นะบอกรับเชื่อแล้วแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ให้เข้าใจศึกษาพระคำให้เข้าใจไปโบสถ์ทุกวันทุกวันอาทิตย์นะ ไปโบสถ์ศึกษาพระคำให้เข้าใจโบสถ์ไฟโดยเฉพาะโบสถ์ไฟพี่น้องไปหาโบสถ์ไฟใกล้ๆนะคะ ไฟพระเจ้าชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าให้บริสุทธิ์ไว้นะ ขอบคุณพระเจ้าถ้าไปโบสถ์เนื้อหนังก็ยังเป็นเนื้อหนังเหมือนเดิมบางคนไปสิบปีไปโบสถ์เนื้อหนังก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาสิบปีดื่มน้ำนมอยู่นั่นเองไม่โตไม่ไม่เป็นผู้ใหญ่ที่ไพบูลย์เหมือนพระคริสต์ไม่เขาไม่ได้เห็นพระคริสต์ในตัวของท่านเลยเพราะไม่ประกาศเลย นะไม่อ่านพระคำเลยไม่ศึกษาพระคำไม่พูดเลยไม่กล่าวพยานเลยไม่แชร์พระพรเลยอยู่ๆกินเช้านอนกินแล้วก็นอนไม่แชร์เลยพี่ที่ไม่เป็นพูดไปไม่แชร์เลย นั่นแหละเช้าชามเย็นชามเป็นคริสเตียนเนื้อหนังเรื่อยไป นะถ้าคริสเตียนที่แท้จริงคือพระวิญญาณทรงนำจะกระตือรือร้น ถ้าพระวิญญาณอยู่กับใครจะกระตือรือร้นในการประกาศเร่งประกาศเร่งประกาศเพราะเวลาจะหมดแล้วเร่งเร่งแชร์เร่งแชร์เร่งแชร์ที่แม่เป็นพูดเนี่ยเร่งแชร์เร่งแชร์แชร์ไปวันสิบรอบเลย แชร์ให้เพื่อนทั่วโลกนะไม่เป็นนั่งแชร์นั่งแชร์นั่งแชร์ทั้งวันนะ เดี๋ยวแชร์เรื่องนั้นเดี๋ยวแชร์เรื่องนี้แชร์ของพระคำของพระเจ้าเพแต่ว่า และแชร์เรื่องการทำงานแชร์เรื่องพระคำของพระเจ้าแชร์เรื่องใครพูดดีพูดพระคำดีก็แชร์รีบแชร์พี่น้องเพราะเวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวเวลาหมดก็ไม่ได้แชร์แล้วเวลาตายไม่ได้แชร์แล้วนะหมดเวลาพระเจ้าขีดเส้นเลยเวลาตายอ่ะสองหมื่นหกพันวันแล้วตอนนี้อยู่อ่ะ แล้วไม่รู้พระเจ้าให้อยู่อีกกี่วันเนี่ยต้องรีบแชร์ อ่าช่วงนี้อธิษฐานเผื่อคนทั่วโลกอ่าสงครามให้หมดไปอธิษฐานขอ ภาษาแปลกๆภาษาพระวิญญาณที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูดไม่ใช่บทสวดค่ะปากาลคาเชียโฮเดฟอน Fire of God Fire of God cut out demon in the name of Jesus Christ ปากาลคาเชียโฮเดฟอนงฟอนกาเชขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเยียวยารักษาหัวใจคนไทยด้วยเถิดประกาศสิโกโกที่บ้านแตกสลายขาดที่โดนสงครามโอ้พระบิดาช่วยด้วยเถิดเพคะพระกาลกาซีนกาเซช่วยเยียวยาหัวใจคนที่น้ำท่วมจังหวัดน่านจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ บอบแบบไปหมดนะเห็นใจลูกแนนชื่อลูกแนนนะส่งข้าวส่งน้ำให้คนน้ำท่วมถึงเอวก็ขนข้าวขนของไปให้เขากินโอ้น่ารักจริงๆชื่อลูกแนนคนนั้นน่ะ ประกาศเสขอพระเจ้าเสริมกำลังเขาด้วยประกาศสิกในการส่งข้าวของให้ประชาชนผู้ยากไร้ผู้ที่ถูกน้ำท่วมแค่เอวโอ้น่าสงสารไปสหมดนี่พี่น้องทั้งสงครามทั้งน้ำท่วม ขอให้ติดสนิทอยู่กับพระเจ้าจะไม่อดจะไม่ยากลำบากความมั่งคั่งเข้ามาสุขภาพดีเข้ามามีอิทธิพลเข้ามา มีพลังเข้ามาจากพระเจ้ามีของประทานเข้ามาจากพระเจ้าส่วนบ้านที่สับถูกสาปแช่งนั้นเป็นบ้านที่มีแต่โรคภัยมีแต่ทุกข์ภัยใช่ไหมมีแต่คำพ่ายแพ้มีแต่ความยากลำบากนะคนที่ถูกสาปแช่งฉะนั้นเราจะไม่เป็นบ้านที่ถูกสาปแช่งอีกเราขอจากพระเจ้าที่พี่น้องเรามีปากนี่เรามีจิตใจนี่เท่ากัน มีมือเท่ากันยกสูง ขอจากพระเจ้าเลยขอความมั่งคั่ง ขอพรจากพระเจ้าขอพรจากสวรรค์และแจกจ่ายให้ผู้อื่นทั่วโลกพระคาเซ่อย่าเก็บไว้คนเดียวโซโรโกเซ่พรนั้นเนี่ยเป็นพรที่ยิ่งใหญ่จากสวรรค์เก็บไว้คนเดียวไม่ได้ นะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งเอายิ่งหดพี่น้อง ฉะนั้นรีบให้ให้ผู้อื่นแล้วทุกอย่างจะเข้ามาหาตัวเราเองและลูกหลานเรา ถ้าขี้เหนียวเก็บไว้คนเดียวได้คนเดียวมันก็ได้นิดเดียวพระพรได้นิดเดียวเท่าแสงหิ่งห้อย แต่ถ้าเราให้เพื่อนพลังเท่ากับแสงอาทิตย์เห็นไหมกว้างไปทั่วโลกพนั้นแน่พี่น้องสรกาสโรโหพระพรกว้างไปทั่วโลกดุจดั่งแสงอาทิตย์ลาตกาชินุโกโฟรกาเซพระเจ้าให้ใจกว้างอย่าให้ใจแคบโซโรโกชินกาเซขันเหม็นมันใจแคบมันเห็นแก่ตัวมันเห็นแก่ได้ทำของทำคุณใสใส่คนไทยให้เจ็บ ให้ตายนะแต่พระเจ้าช่วยไม่เป็นไรโลโกชินโกเซขอพระเจ้าช่วย เพราะผีทุกตัวอยู่ใต้พระบาทของพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรพี่น้องทำใจบายๆ ถ้าอยู่ในพระเจ้าถ้ารักพระเจ้าจริงพระเจ้าช่วยเพ ไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าพระเถรเณรชีพระเจ้าช่วยเพแต่ขอให้รักพระเจ้าตา โอ้เช่รักความดีตารักคุณธรรมตารักความเที่ยงธรรมรักความยุติธรรมตาพระเจ้าช่วยเข้าข้างคนชอบธรรมอยู่แล้ว คนชั่วจะให้พินาศนะในพระคัมภีร์ก็บอกไว้ซูโดโกชีฮานังกฟานังฟานังเคเคนังกซีนังตะโกฟอนังกเซ โซเชคาตกาฟานังกซีนตะกาซัลลังกเซฮาลังกซีนังกเซ โซโดโกเซสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไป โรคภัยไข้เจ็บหมดไปคนที่เจ็บเดินไม่ได้คนอารีให้เดินได้ไวๆให้วิ่งได้เลย อ่าชกุโรโกโฟเดกพระเจ้าเทพระพรให้ลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกจักริดลูกดาวเรืองลูกอภิญญาลูกน้อยลูกสุพินลูกวรพร อ่าลูกเปาอ่าตวงพรลูกไฮโลปาคาเซีย พี่รัตดาน้องเมธาน้องสองล่าน้องเล็กน้องรวยน้องสอยเกอนอบและทั้งร้อยชื่อที่ลูกเขียนเพิ่งเขียนนั่นแหละเก้าสิบกว่าชื่อถึงร้อยชื่อโอ้พระบิดาพระคาสิกุโรโกโฟนะครับเซ โอ้พระบิดาช่วยเขาด้วยเถิดถึงลูกหลานเขาด้วยคุ้มครองถึงลูกหลานเขาด้วยเถิดเพคะพระกาสกุโรโกชิ ซูโรโกเชส่วนคนที่รู้เท่าไม่ถึงการคนที่เคยทำผิดบาปมา เคยทำผิดบาปคนที่เคยกบฏต่อพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอภัยเขาด้วยเถิดเขารู้เท่าไม่ถึงการและอย่าทำผิดบาปอีกอย่านอกใจพระเจ้า อย่าไปกบฏต่อพระเจ้าอย่าไปนับถือรูปเคารพให้นับถือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าจะช่วยได้ แต่ถ้านับถือรูปเคารพนับถือผีช่วยไม่ได้นะโซโรโกชีโนโกสโรโกเชเนี่ยเขมรนับถือผีช่วยไม่ได้ครับต้องนับถือพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ผู้มีพลังผู้มีอิทธิฤทธิ์ และ ผีทุกตัวที่เขมรส่งมาอยู่ใต้พระบาทของพระเจ้าแล้วก็ชิโกโรโกโฟเรกาเซอาร์กาชินตโกโฟเรกาฟานากาเช โซโรโกชินตโกโฟเรกาเซเรกาเซขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนน่าเอ้ยหวามเออฟังวาจาเศร้าเพนน่าเอ้ย คนบริสุทธิ์ได้ไปสวรรค์คนชั่วนั้นลงนรกบึงไฟ คนบาปไปเร่งกลับใจเป็นคนใหม่ในพระเยซูอ่านพระคำนำอธิษฐานในทุกการพระวิญญาณรับรู้เดินตามพระเยซูทุกผู้ให้ความรู้และการชูใจ รักพระเจ้ายิ่งใหญ่ครับพี่โอ้คนดีรักเพื่อนบ้านสดใส ใครว่าอวยพรก็ไปอ้าวใครด่าอวยพรก็ไปรักจริงใจพระองค์ทรงนำ ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ไม่กี่หล ไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด้งไม่ดันไม่ติรันฟันแทงไม่แย้งคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไร้ไร้ไม่หลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อปฏิบัติตามทุกตอนท่องจำประดับไว้เอาความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโลกคือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐมือถือพระแสงแห่งพระวิญญาณคือพระคัมภีร์ฟาดฟันพญามารได้หลุดลุ่ยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ